ตอนนี้กำลัง หาปลาไปทำเหยื่อสักหนึ่งตัวเพื่อจะไปตกกบ ใช้วิชาแบบสังทองมานะมา ได้แล้ว หนึ่งตัว
ได้แล้ว
มานี่ เบิ่งท้ายต้องไป เห็นบอลเห็นกบป่ะ
เห็น
ได้แล้ว บรรยากาศ สร้างไว้เพื่อลูกหลานจะได้มาชม วิวทิวทัศน์ ทางด้าน วังกกอกซึ่งเป็นสถานที่ น่าอยู่ ทางนี้ นี่คือตอนนี้กำลัง ทำให้มันน่าอยู่เพราะว่าใช้หน้าต่างแทนฝาบ้าน ต่อไปถ้าลูกหลานอยากมาเที่ยวมาได้เลย ทางด้านนี้ ตอนนี้ถูกหวยมางวดหนึ่งได้รถมาหนึ่งคัน ตายมาทางนี้ทางนี้เดินทางนี้ บรรยากาศ เทิดศักดิ์คลินิก ได้มา ทำการให้ทำป้ายโฆษณาร้านให้ ซึ่งเรามีฝีมือมีช่าง ที่ชำนาญ ติดต่อได้นะสำหรับ ทำป้าย ตอนนี้ก็สำหรับที่ ล้างหน้าก็ได้อาบน้ำก็ได้สะอาด เชิญมาเที่ยวได้ฟรีฟรีฟรีทุกอย่าง ลำคลองนี้เขาเรียกคลองอีสานเขียว ซึ่งรัฐบาลได้ จัดสรรงบประมาณให้อย่างดี ให้ คลองนี้มีน้ำใช้ตลอดปี ส่วนด้านนี้ก็เป็นสุขาของเราถึงจะไม่สวยงามแต่ก็ใช้ได้ถ่ายเข้าไป ถึงจะเป็นอีสานบ้านเฮาแต่ว่าก็มีชีวิต แบบสบายๆ พี่น้องผู้ใดอยากมาเที่ยวมาเด้อครับมาเด้อวังกกอกยินดีต้อนรับ ทุกคนโดยบ่เสียค่าใช้จ่ายหาข้าวกินเองซื้อกินเองเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้เฮ็ดเองโดยบ่ต้องจ้างสร้างไม้ก็หาอยู่นำสวนนี่ล่ะแถวๆคลอง เพิ่นลอกขึ้นไม้อันใดเหลือที่ปลูกเอาไว้ก็เอามาเฮ็ดเป็นบ้าน เพื่อที่สิได้อยู่อาศัยเวลามาพักผ่อนโอ้ยบรรยากาศวันนี้จักหน่อยก็สิได้ไปหาแนวกินเด้อพี่น้อง แบบนี้ก็เฮาไปล่อกบเถอะเว้ยเพราะได้เวลาสิไปหาอาหารแล้วดิ เดินทางปะเตรียมตัวเฮาไปหาล่อกบกันดีกว่าพี่น้องตอนนี้กำลัง หาปลาไปทำเหยื่อสักหนึ่งตัวเพื่อจะไปตกกบ ใช้วิชาแบบสังทองมานะมา จะขอสักตัวหน่อย <laughs> อยู่ไหนเนาะปลาดุกน้อยเนาะมีสักตัวบ่ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวก่อนนะ ได้แล้ว หนึ่งตัว
ได้แล้ว
มานี่ <laughs> ได้แล้วหนึ่งตัว ก็ไปทำเหยื่อ
เอาปลาดุก
ไปทำเหยื่อปลาเหยื่อเลาะตกกบ
ไปทำเหยื่อ ตกกบ
พอแล้วจะทำเหยื่อพอกัน เดี๋ยว จะไปตกกบซึ่งไม่ห่างไกลจากที่นี่หวังว่าจะได้ นี่คือเหยื่อปลาที่ต้องใช้ตกกบ ไปหา ตกกบตอนนี้จะเดินไปไม่ไกลจากที่นี่
ครับสำหรับการตกกบนะครับ ก็จะตกตามฝั่งนะครับ กบจะชอบอยู่ที่รกๆนะครับ ตามริมฝั่ง ก็ดูว่าถ้าเขาอยู่บริเวณแถวนี้เขาก็จะกระโดดออกมาครับ เราจะเห็นตัวเขาเลยนะครับ ตกกบไม่เหมือนปลานะครับ เห็นตัวปุ๊บเราก็เอาเหยื่อไปใกล้ๆเขาครับ เขาก็จะคาบเหยื่อ
นั่งลงนั่งลงมาแล้วมาแล้วมาถึงมาแล้ว นั่งลงนั่งลง เห็นบ่เห็นบ่ เห็นมาแล้วเดี๋ยว เห็นบ่เห็นกบป่ะ
เห็น
<laughs> ไม่ได้แล้ว ได้หนึ่งตัว นี่เป็นกบที่ได้เมื่อกี้นี้ หนึ่งตัว เราก็ หักขามันแล้วก็ไปใส่ถุง ซึ่งเราเตรียมมาไว้นี่ตรงนี้ ให้หนึ่งตัว สำหรับอาหารมื้อค่ำ ก็คือ กบ ยังไม่ได้ทำจริง
ให้เงี้ยงมันออก
ถ้าเห็นกบเดินมาก็วิ่งมาก็เลย
<laughs> คือบ่บอกเล้ามัน
ไว้ก็บอกเนาะโอ้ย
บอกเล้าเลย
ผมก็ลืมว่าผมเป็นลาวพี่น้องเอ้ย
เออ
บัดนี้ก็ติทามันให้มันมาอีกตัวหนึ่ง ถ้าเห็นตัวแล้วเขาก็ เฮ็ดเงี้ยให้มันเป็นตะลอกล่อ สงสัยว่าใส่เงียบปะ เป็นเรียนตัวแล้วมึงตัวเดียว แล้วภาษามันอยู่มุมทางป่า
ปุ่นไหม ปุ่น มุมปุ่น
เขาห้องตื่นเขานะ
เอาขึ้นไหมเอาขึ้นไหม
เอ้ย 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 ไป โอ้ย โอ้ย เอ้ย ผมเรียนเลยเอ้ย
ไปแล้วไปแล้วมองมันแลนว่าหันมองมันแลนไปมีตัวหนึง
มันก็เลย ทำให้กบตื่นตกใจหนีไปอีกเลย ได้ตัวเดียว ไปก่อนตอนนี้ นี่จะไปหาตกกบ ต้องเดินไปเรื่อยๆก่อน ถ้าเห็นมัน กระโดดลงเราก็จะ เฝ้าเอา นี่ ตรงนี้ นี่ก็ลองดูสิ ว่ามันจะเป็นยังไง
การตกกบนะครับ ปกติแล้วก็จะตกตามพื้นที่ที่มันรกๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นในรูปนะครับ ในวิดีโอก็คือ จะไปตามชายผักตบชวานะครับ หรือไม่ก็ที่รกๆข้างฝั่งคลองฝั่ง บ่อนะครับ แต่ กบอ่ะน้าเขาตกไปเยอะแล้วครับ พอผมไปก็ไม่ค่อยมีแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ ถือว่าบ่หมานเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเอาภาพบรรยากาศ ทุ่งนาบ้านๆบรรยากาศ บ้านทุ่งนะครับเอามาเบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมีหยังดีๆผมจะลงให้เบิ่งอีกนะครับผม อย่าลืมติดตามช่องสวนวังกกอก Channel นะครับเป็นกำลังใจให้ผมกับทีมงานครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ